ปัญญินทรีย์คำนี้มีความหมายว่าปัญญายิ่งใหญ่เมื่อมีปัญญาก็เริ่มแต่ว่าเล็กน้อยขึ้นไปแล้วก็เติบใหญ่เป็นอินทรีย์ขึ้นมาคำว่าอินทรีย์นั้นแปลว่ายิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ขององค์ธรรมคือปัญญานั้นมีประโยชน์มากเพราะปัญญาคือความรอบรู้รู้ทันตามสภาพของความเป็นจริงรู้เหตุรู้ผลรู้เหตุที่เป็นเหตุทำให้เสื่อมหรือว่าเหตุที่ทำให้เจริญคือรอบรู้ถึงกระบวนการของความเป็นจริงการศึกษาให้มีปัญญาจึงเป็นเรื่องสำคัญปัญญาสิกขาคือศึกษาให้เกิดปัญญาศึกษาจากการที่สดับรับฟังพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงแสดงสัจธรรมความจริงไว้ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจจากการที่พิจารณาอย่างแยบคายตามดูให้เห็นจุดเริ่มต้นและกระบวนการของมันที่เป็นไปถ้าทำได้อย่างนี้สม่ำเสมอทุกอารมณ์ที่มากระทบก็จะเห็นถึงกระบวนการเหล่านั้นตามความเป็นจริงได้ เมื่อประสบหรือได้เผชิญกับอะไรก็ตามที่มันเข้ามากระทบก็จะเข้าใจได้รู้ถึงความไม่สมเหตุสมผลที่มันมีและรู้ถึงเหตุและผลที่เป็นสิ่งที่แต่งตั้งขึ้นซึ่งไม่ใช่เหตุผลตามความเป็นจริงดังนั้นการที่รู้ทันในสิ่งที่เข้ามากระทบย่อมจะไม่เสียท่ามันถ้าหากว่าไม่รู้ก็จะหลงไหลตามไปเคลิบเคลิ้มไปในอารมณ์ที่น่าชอบใจยินดีโดยเฉพาะสิ่งที่มันเข้ามานั้นแน่นอนว่าถ้าเขาจะทำให้หลงไหลเขาก็ต้องทำให้เกิดภาวะที่อยากมีอยากได้อยากเป็นอยากเป็นเช่นนั้นอยากมีเช่นนั้นอยากได้ไว้ในครอบครองซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เขาตั้งขึ้นเขาหวังผลที่จะทำให้เกิดประโยชน์ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ไม่ดีให้เกิดแก่เขานั่นแหละแต่ผู้ที่เสียคือผู้ที่ถูกกระทำแต่ถ้ารู้เท่าทันเสียได้ย่อมปลอดภัยดีจากอันตรายที่จะเข้ามาข้าศึกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยความระมัดระวังป้องกันไว้อย่างดีเพราะรอบรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดมีนั่นเองดังนั้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วย่อมปลอดภัยและปัญญานี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เมื่อเริ่มต้นแล้วย่อมต่อได้แต่ถ้ายังไม่มีไม่รู้จะทำอย่างไรอาจจะมีด้วยความตั้งใจอันดีแต่ต้องไปศึกษาพระธรรมคำสอนศึกษาให้เกิดความรอบรู้โดยที่มีหลักอยู่ว่าปัญญานั้นเกิดขึ้นได้จากการที่สดับรับฟังและเกิดขึ้นได้จากการที่พิจารณาอย่างแยบคายนั่นเองจึงจะนำความรู้นั้นไปใช้ได้ความรู้ที่มีนั้นเอาไว้ใช้ ไม่ใช่เก็บเอาไว้เฉยๆนะเก็บเอาไว้เฉยๆไม่บริหารมันพอนานๆไปปัญญานั้นมันยังไม่เสถียรมันก็จะเสื่อมไปได้จึงต้องใช้ปัญญาทุกเรื่องที่ตนประสบดังนั้นเนี่ยเมื่อมีภูมิธรรมเช่นนี้แล้วก็ต้องใช้ไม่ต้องไปกลัวว่าเมื่อใช้ไปแล้วมันจะหมดไปยิ่งใช้ยิ่งดียิ่งใช้เหมือนกับว่าเหล็กที่มันเป็นสนิมได้ถ้าได้ใช้มันมันก็จะไม่เป็นสนิมทีนี้ปัญญาที่เกิดมีนี้ก็ต้องจำเป็นทำให้มันเกิดมีความแข็งแรงมั่นคงดีและปัญญานี้จะสามารถทำให้เกิดภูมิธรรมอันดีต่างๆเกิดขึ้นได้ปัญญาธรรมดาแล้วอบรมจิตเมื่อจิตนั้นถูกอบรมด้วยปัญญาก็จะสามารถพ้นจากอาสวะกิเลสได้พ้นจากความทุกข์ได้แต่ถ้าหากว่าไม่มีปัญญามีความลุ่มหลงในสิ่งที่เป็นอันตรายด้วยเข้าใจผิดเมื่อเข้าใจผิดคิดว่ามันดีคิดว่าไม่เสียหายก็จะเกิดความเสียหายขึ้นได้จริงดังนั้นจิตจึงต้องถูกอบรมด้วยปัญญาจึงจะทำให้ตนพ้นจากความทุกข์ทุกเรื่องราวต่างๆที่เป็นความทุกข์นี้มีทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจจากสิ่งที่ตนได้ทำไปและทุกข์ในวัฏสงสารที่มันเกิดมีอยู่นั่นเองดังนั้นความทุกข์จะทำให้มันลดหรือหมดไปได้ในที่สุดก็ต้องมีปัญญาอย่างยอดเยี่ยมปัญญาที่แท้จริงปัญญาที่สามารถทำลายความยึดติดได้ความยึดติดนี้เป็นเรื่องที่ทำลายยากปัญญายอดเยี่ยมปัญญาสูงสุดเท่านั้นจึงจะทำลายได้ดังนั้นเมื่อทำลายในสิ่งที่มีความเป็นไปอย่างชนิดที่ชวนติดใจหลงไหลเมื่อปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะทำลายในสิ่งที่เป็นความยึดติดนั้นได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสุขความสงบใจไม่มีอันตรายไม่มีความทุกข์ยากลำบากจากเรื่องราวที่เป็นผลไม่ดีเกิดขึ้นแก่ตนดังนั้นผู้ที่ต้องการความพ้นจากความทุกข์ทุกข์ในเรื่องต่างๆมากมายโดยเฉพาะเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการที่ตนไปสร้างขึ้นมาเองด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจด้วยความหลงไหลที่มีก็จะหมดได้จะหมดสิ้นไปในที่สุดด้วยปัญญาบารมีหรือปัญญาที่เป็นอินทรีย์ความยิ่งใหญ่แห่งองค์ธรรมคือปัญญานี้นั่นเองก็ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้